สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูอาสือมอวันนี้ครูจะพามารู้จักกับเซตซึ่งเป็นหัวข้อที่นักเรียนต้องเจอในชั้นเรียนมัธยมปลาย นักเรียนเคยสงสัยไหมว่า เวลาที่เราเล่น TikTok ทำไมระบบถึงรู้ว่าเราชอบดูคลิปแบบไหน หรือเวลาเข้าเว็บขายของทำไมโฆษณาสินค้าที่เราเคยดูถึงตามมาโผล่ทุกที่ คำตอบก็คือมีการนำแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าเซตมาใช้ในการจัดกลุ่มข้อมูลนั่นเอง เซตไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือเรียน แต่มันถูกใช้จริงในชีวิตประจำวัน เช่น ด้านการตลาดในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค โดยแยกกลุ่มลูกค้าตามความสนใจ ด้านการสร้าง AI ในการใช้เซตข้อมูลในการสอนให้ปัญญาประดิษฐ์เรียนรู้และคิดได้เหมือนมนุษย์ ด้านความปลอดภัยหรือ Cyber Security ในการจัดกลุ่มสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล เพื่อป้องกันข้อมูลสำคัญ และการต่อยอดในคณิตศาสตร์ระดับสูง เช่น เรื่องสถิติกราฟ เป็นต้น ทีนี้นักเรียนเข้าใจถึงความน่าสนใจของเซตมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเรียนเซตกันเลยค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือความหมายของเซต สัญลักษณ์ต่างๆ การเป็นสมาชิกของเซต การเขียนเซต และชนิดของเซต เซตคืออะไร เซตเป็นคำอนิยามไม่สามารถให้นิยามกับเซตได้ แต่เราจะใช้เซตในการกล่าวถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆ โดยที่จะต้องทราบแน่นอนว่าสิ่งใดอยู่ในกลุ่ม สิ่งใดไม่อยู่ในกลุ่ม โดยเราเรียกสิ่งที่อยู่ในเซตว่าสมาชิกของเซต ตัวอย่างเซต เช่น เซตของชื่อวันในสัปดาห์ มีสมาชิกได้แก่จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ เซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 มีสมาชิกได้แก่ 1 2 3 และ 4 เป็นต้น มาลองเล่นมินิเกมเพื่อทำความเข้าใจลักษณะของเซตมากขึ้นกัน โดยให้นักเรียนวิเคราะห์ตัวอย่างที่โจทย์ให้มาว่าเป็นเซตหรือไม่ วิเคราะห์กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเฉลยกันค่ะ ข้อที่เป็นเซตได้แก่ข้อ 1 เพราะสามารถบอกได้ชัดเจนว่าตัวเลขใดอยู่ในเซตและข้อ 3 เพราะองค์ประกอบชัดเจนไม่คลุมเครือ ส่วนข้อที่ไม่เป็นเซตได้แก่ข้อ 2 เพราะคำว่าฉลาดเป็นนามธรรม วัดผลไม่ได้แน่ชัดว่าใครอยู่ในกลุ่มนี้ และข้อ 4 เพราะคำว่าน่าอ่านขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคน ไม่มีเกณฑ์แน่นอน ต่อไปเราจะเรียนสัญลักษณ์ต่างๆ ที่นักเรียนจำเป็นต้องรู้จัก ปีกกาโค้งจะแทนคำว่าเซต สัญลักษณ์คล้ายตัวอักษร e จะแทนคำว่าเป็นสมาชิก และหากมีเส้นขีดฆ่าที่ตัว e จะแทนคำว่าไม่เป็นสมาชิก ส่วนสัญลักษณ์ตัวอักษร u แต่หงายออกข้างจะแทนคำว่าสับเศษ หากมีเส้นขีดฆ่าจะแปลว่าไม่เป็นสับเศษ หัวข้อถัดไปคือเรื่องสมาชิก สมาชิกคือสิ่งที่อยู่ในเซต โดยใช้สัญลักษณ์ คล้ายตัว e แทนคำว่าเป็นสมาชิกหรืออยู่ใน เช่น ถ้า 4 เป็นสมาชิกของเซตจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ 4 เป็นสมาชิกของ A ตัวอย่างการเป็นสมาชิกของเซตให้นักเรียนวิเคราะห์เซตแล้วตอบคำถามทั้งสองข้อในสไลด์ วิเคราะห์กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาเฉลยกันค่ะ ข้อแรกคำตอบคือเลข 4 เป็นสมาชิกของเซต เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ 4 เป็นสมาชิกของเซตส่วนข้อ 2 ตอบว่าเลข 5 ไม่เป็นสมาชิกของเซต เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ 4 ไม่เป็นสมาชิกของเซตรูปแบบการเขียนเซตมี 2 รูปแบบคือ 1. การเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก การเขียนเซตแบบแจกแจงเท่ากับใส่สมาชิกในวงเล็บปีกา คั่นด้วยจุลภาค ไม่เขียนซ้ำ ใช้จุด 3 จุดแทนต่อเนื่องได้ เหมือนในตัวอย่าง ส่วนรูปแบบที่ 2 การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข เท่ากับใช้ตัวแปร บวกสัญลักษณ์ ตัวเล็ก บวก เงื่อนไขของสมาชิก ดังเช่นในตัวอย่างที่เปลี่ยนจากการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกมาเป็นแบบบอกเงื่อนไข ชนิดของเซตมี 3 ชนิด ชนิดแรกคือเซตจำกัด กล่าวคือ มีจำนวนสมาชิกที่จำกัด ระบุจำนวนได้ ชนิดที่ 2 คือเซตอนันต์กล่าวคือ มีจำนวนสมาชิกที่ไม่จำกัด มีสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วน ชนิดที่ 3 คือเซตว่าง กล่าวคือไม่มีสมาชิกเลยแม้แต่ตัวเดียว และมีข้อควรระวังคือไม่มีสมาชิก ไม่เท่ากับมีสมาชิกเป็นเซตว่าง จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังค่ะ